สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
คำทำนายปี 2568 ระวังประชาชนลุกฮือต่อต้านรัฐบาล บุศรินทร์ ปัทมาคม นักโหราศาสตร์ชื่อดังพยากรณ์ว่าสถานการณ์ทางการเมืองอิทธิพลจากดาวราหูไม่อยู่ในเกณฑ์การยึดอำนาจรัฐประหาร แต่ที่ต้องระมัดระวังก็คือในทุกๆปีของดวงเมื่อแบ่งเป็น3ช่วงตามดาวอาทิตย์เข้าในเรือนที่เสียคือเมื่อดาวอาทิตย์เข้าอริดาวอาทิตย์เข้ามรณะและอาทิตย์เข้าวินาศดวงเมืองจะตกในระยะนั้นเป็นเวลา3เดือนคือตั้งแต่18กันยายนถึง16ตุลาคม17พฤศจิกายนถึง16ธันวาคมและ16มีนาคมถึง13เมษายนคือเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์ตกอยู่ในดาวชะตาที่เสียซึ่งดาวอาทิตย์เป็นดาวพระเคราะห์สำคัญที่หมายถึงประชาชนและแผ่นดินส่งผลให้ประชาชนลุกฮืออาจจะเกิดการเดินขบวนหรือต่อต้านรัฐบาลเป็นต้นสำหรับเศรษฐกิจในภาพรวมมีแนวโน้มเชิงบวกจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่เดินหน้าในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่งเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินหน้าเข้าเรือนกุมภะซึ่งหมายถึงเรือนการเงินถ้าดูตามหลักโหราศาสตร์ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวพระเคราะห์ดวงใหญ่หรือเรียกว่าหัวหน้าฝ่ายสุภเคราะห์ แล้วดาวเสาร์เดินอยู่ในเรือนลาภะ ส่งผลให้เหตุการณ์ดีขึ้นจนกลางปีก่อนที่ดาวเสาร์จะตกที่เสียและพฤหัสบดีจะเลื่อนอีกครั้งในวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 ดังนั้นตั้งแต่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 พฤษภาคมโดยรวมแล้วเศรษฐกิจดีทว่าเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าราศีพฤษภที่เป็นธาตุดินทำนายว่าจะมีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นในประเทศน่าวิตกเช่นอาจจะเกิดแผ่นดินไหวแต่ไม่รุนแรงเหมือนต่างประเทศส่วนเรื่องของภัยพิบัติน้ำท่วมและน้ำแล้งน่าจะไม่มีเพราะดาวพฤหัสบดีไม่ได้เข้าราศีธาตุไฟอาจจะมีลมบ้างตอนปลายปี ทำนายว่าปี 2568 มีแนวโน้มที่เกิดแผ่นดินไหวหรือพายุพัดแรงในช่วงปลายปี 2568 คำทำนายปี 2568 ดวงชะตาผู้นำนายกรัฐมนตรีอ่อนแอจับตาปรากฏการณ์หมูท้าราชสีห์ ฟองสนานจมรจันทร์โหราจารย์ชื่อดังเผยคำทำนายภาพรวมเอาไว้อย่างน่าสนใจสถานการณ์ทางการเมืองเข้มข้นพลิกผันซับซ้อนเปลี่ยนแปลงเขม็งเกลียวขึ้นเรื่อยๆ โดยผู้นำและรัฐบาลเริ่มเจอแรงกดดันทางคดีความหรือศัตรูคอยบั่นทอนดังนั้น จึงจำเป็นที่ต้องจับตาคดีความใหญ่ๆการต่อสู้ทางกฎหมายและอื่นๆซึ่งจะเข้มข้นขึ้นอีกระดับ ทั้งนี้ดวงชะตาของผู้นำหรือนายกรัฐมนตรีกำลังอ่อนแอจะเกิดปรากฏการณ์อึดอัดถูกจำกัดเสรีภาพอับแสงพลิกผันอันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองระยะต่อไปซึ่งช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ใหญ่ๆนั้นรอบแรกจะอยู่ในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมมีเกณฑ์นายกรัฐมนตรีลาออกหรือต้องคำพิพากษาศาลหรือยุบสภาหรืออาจจะล้ำเส้นไปมากกว่านั้นคือปฏิวัติรัฐประหารขณะที่กลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลเก่าจะหาทางกลับมาจับมือกันหลวมๆอีกครั้งรวมทั้งให้จับตาสถานการณ์ที่นำไปสู่การเกิดปรากฏการณ์หมูท้าราชสีห์ดังที่ปูมโหรบันทึกไว้ในอดีตเช่นการลักไก่ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งเมื่อ 1 พฤษภาคม 2556 ที่นำไปสู่การเกิดกปปส.ออกมาท้ารบกับรัฐบาลหรือเหตุการณ์เมษาวายนายทหารจปร.7 ก่อเหตุท้าทายพลเอกเปรมติลสุรานนท์นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นส่วนรอบนี้หมูตัวใดจะท้าราชสีห์ตัวใดก็ต้องคอยดูอาจารย์โอเล่เตือนครึ่งปีหลังจับตาภูเขาไฟไม่อยากให้คำทำนายเป็นจริง ภายหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อ 28 มีนาคม 2568 คนไทยยังคงตื่นตระหนกล่าสุดชาวเน็ตพากันแชร์คลิปคำทำนายของอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสที่เคยเตือนล่วงหน้าว่าจะเกิดแผ่นดินไหวในช่วงต้นปี 68 ซึ่งสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ล่าสุดอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสโดยตรงได้ออกมาเปิดเผยถึงดวงช่วงครึ่งปีหลัง ยังคงต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะภูเขาไฟโดยระบุว่าตามหลักโหราศาสตร์ต้องจับตาดูดาวอังคารเรื่องของภัยพิบัติสงครามหรือธรณีวิบัติ ภัยอุบัติเหตุต่างๆไฟไหม้แผ่นดินถล่มแต่ต้องจับตาดูครึ่งปีหลังในแถบวงแหวนแห่งไฟ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียใต้หมู่เกาะอินโดนีเซียต่างๆให้ระวังธรณีพิบัติจะมีแผ่นดินถล่มแล้วมีคลื่นน้ำ ที่ต้องจับตาที่เคยพูดไว้นานแล้วคือภูเขาไฟฟูจิและภูเขาไฟที่อินโดนีเซียไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงไม่ได้มีเจตนาจะให้เกิดขึ้นปีนี้ถือว่าเป็นปีงูที่ดุปีมะเสงปี 2568 ถือว่าหนักที่สุดใน 12 ปีนักษัตริย์ อยากจะบอกว่าอยากให้มีสติอยู่เสมอดีที่สุดคืออย่าประมาทเปิดคำทำนายหลวงปู่สังวานฟ้ามืด7วันติดกันน้ำท่วมเกือบหมด ตามคำทำนายบอกไว้ว่าคลื่นยักษ์จะมาถึงชลบุรีบ้านเราชลบุรีนั้นน้ำท่วมภูเขา ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมชลบุรีวัดทุ่งนี่น่ะเรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลย และน้ำก็ไปสุดที่นครสวรรค์เราบวชมานานเชื่อเราสิแล้วเราก็เกิดในสงครามพระสงครามพระนั้นลุกเป็นไฟทุกหย่อมหญ้าเชื่อไหมว่าสงครามพระจะเกิดเราทำกรรมฐานมานานท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนบ้านเราสนองต้องเตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีเตรียมรถไว้ ให้ดีนะอย่าได้ขาดอย่าใช้รถเก่านะน้ำจะท่วมกรุงเทพนี่แหละฝนจะตก7วัน7คืนติดต่อกันฟ้าจะมืดมนแทบจะไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวันเลยน่ะ แล้วไฟก็ดับหมดขนาดนั้นเงินน่ะไม่มีค่าไม่มีความหมายใดๆท่านบอกเราวงเล็บหลวงพ่อสนองบอกเราอีกครั้งหนึ่งที่วัดว่าฝนตก7วัน7คืนน้ำท่วมถึงชลบุรีกวยไปเลยนะไปนู่นเลยสระบุรีไปเขาใหญ่แล้วเราเนี่ยจะรอดให้บอกคนอื่นด้วยล่ะ 1. น้ำท่วมภาคใต้เกิดแล้วคือสึนามินั่นเองวงเล็บทำนายไว้ตรงเกิดขึ้นแล้ว 2. ศึกพระสงฆ์ทะเลาะกันวุ่นวายเกิดแล้วในปัจจุบันวงเล็บทำนายไว้ตรงเกิดขึ้นแล้ว 3. น้ำท่วมกรุงเทพคลื่นยักษ์มาถึงชลบุรีท่วมภูเขามาเลยท่วมตึก4ชั้นคนจะจากไปมากมายวงเล็บอันนี้รอการพิสูจน์